ส่วนทิศทางตลาดหุ้นไทยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสอบถามจากคุณสุเชษฐ์สุขแท้กันนะครับรองกรรมการผู้จัดการฝ่าย media marketing บริษัทหลักทรัพย์ ASL จำกัด สวัสดีครับพี่สุเชษฐ์
ครับทั้งสอง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านครับ
พี่สุเชษฐ์ครับ
ดัชนีตลาดหลักทรัพย์เนี่ยตอน
อ่า
อ่ะ
นี้เนี่ย ในเอเชียในยุโรปนะครับเป็นลักษณะค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะดีนะฮะถ้ามองแล้วเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดัชนีนะช่วงนี้ที่จะมีการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นของตลาดหุ้นไทยเนี่ยผมคิดว่า
ครับ
เป็นเรื่องธรรมดามากเลยแล้วก็ทาง เอ เอส แอล เนี่ยมองดัชนีจุดต้าน ขยับจากหนึ่งห้าห้าศูนย์ขึ้นไปหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ซะละ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างนั้นถ้าภายในสิ้นเดือนนี้
อืมครับ
ถ้าผมจะพูดถึงเอาเอาอีกสักหน่อยหนึ่งแล้วกัน ดัชนีสักประมาณเอ่อเอาเอาเป็นว่าหนึ่งพัน หกร้อยจะดีไหมฮะนะ
อืม
โอ้โห
จะดีไหม
ดีสิครับ
ดีครับ
นะ
ดีต้องดี
นะฮะนะเพราะดูแนวโน้มค่อนข้างดีวันนี้ช่วงบ่ายเนี่ยออกงานก็คือ
ต้องดี
จี พี เอส ซี กับตัว Triple I Triple I เนี่ยมันเป็นช่วงเทศกาลนะเป็นช่วงเทศกาลช่วงปลายปลายปลายเดือน ไม่ใช่ปลายเดือนปลายปีนะ Triple I ก็จะได้ผลพวงมาค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นตัว Triple I ก็จะเป็นหุ้นที่น่าสนใจสำหรับการลงทุนสำหรับเพื่อนนักลงทุนนะฮะก็ลองจับตาขณะนี้ที่เราออกอากาศอยู่เนี่ยนะครับ อยากกราบเรียนเพื่อนนักลงทุนที่ฟังรายการแล้วอย่าตกใจนะครับ ขณะนี้เนี่ยตัวตลาดหุ้นในยุโรปนะครับเปิดตลาดมาขณะนี้เนี่ยใน ดัค บวกไปเจ็ดสิบเก้าจุดนะครับ ในฝรั่งเศสบวกไปสี่สิบสามอิตาลีบวกไปหนึ่งร้อยแปดสิบสามนะครับในลอนดอนบวกไปสามสิบเอ็ดนะครับขณะนี้เนี่ยในตัวของ NASDAQ บวกไปอีกหนึ่งร้อยแปดสิบจุดนะครับแปดร้อยแปดสิบจุดนะฮะตลาดล่วงหน้าเพราะฉะนั้นกลุ่มอุตสาหกรรม ในแง่ของ เอส แอนด์ พี บวกไปยี่สิบหกจุดนะครับดาวโจนส์ล่วงหน้านะ เพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมที่จะเป็นไฮไลท์ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับก็เป็นกลุ่มใน NASDAQ เนี่ยแหละนะเป็นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับเพราะฉะนั้นตอนไฮไลท์ในรอบนี้
อืม
ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์จะมานะครับในขณะเดียวกันเนี่ยราคาน้ำมันโลกนะครับเป็นลักษณะของการอ่อนตัวนะครับราคาน้ำมันโลกเป็นลักษณะของการอ่อนตัวเพราะนั้นใครที่ถือหุ้นราคาน้ำมันโลกอยู่เนี่ย พวกพิเทพพวกอะไรก็แล้วแต่จะเป็นลักษณะทรงตัวเพราะขณะนี้ บี อาร์ ที เนี่ยเบนซ์เองเนี่ยหลุดจากแปดสิบห้ามาแปดสิบสามเหรียญ ดับเบิลยู
ครับ
ที ไอ หลุดจากแปดสิบเหรียญมาเจ็ดสิบเก้าเพราะนั้นพวกไทยออยล์พวกปตทปตทสผใครที่มีอยู่เนี่ย นะระมัดระวังการอ่อนตัวลงมาหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับโอเค ตัว จี พี เอส ซี เนี่ยทาง เอ เอส แอล มองจุดต้าน ที่ระดับเนี่ยนะครับที่ระดับเนี่ยถ้าเอากราฟขึ้นเนี่ยนะครับก็จะเห็นอย่างหนึ่งก็คือระดับราคา หกสิบบาทนะครับแต่ถ้าใคร ดูกราฟในระดับกลางๆไปขอประทานโทษยก ยกขึ้นเป็นวีคให้หน่อยนะฮะ ท่านจะได้เห็นเจ็ดสิบกับแปดสิบฮะ น่าโอ้โหท่านเห็นไหมน่ะ
อืมครับ
เนี่ย
โอ้
อ๋อครับ
อ่าครับ
ท่านราคาห้าสิบห้าบาทเนี่ยท่านจะได้เห็นเจ็ดสิบห้าบาท
อืม
ท่านได้เห็นเก้าสิบบาทอ่ะ
โอ้ สูงเลย
อย่าร้องนะอย่าร้องนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ครับ
อย่าร้อง ขอกรุณาอย่าร้องแต่ขอกรุณาให้เคาะ ถ้าร้องนี่ไม่ได้อะไรนะถ้าร้องไม่ได้หุ้นนะแต่ถ้าเคาะได้ได้หุ้นนะถือยาวถือ
ใช่ฮะ ตะเคาะเลย ฮะอืม
ครับ
ยาวไปผมว่าเด่นกว่าถ้าเล่น ไอ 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 เนี่ย Triple I เนี่ย Triple I ยังเป็นลักษณะการเก็งกำไรเป็นเทศกาล แต่ถ้าเป็น จี พี เอส ซี เนี่ยเนี่ย ไอ ไอ เนี่ยเล่นอย่างมากเนี่ยจากสิบเจ็ดบาทจากสิบห้า สิบสองบาทไปอย่างมากที่สุดก็เอาเอาสิบห้าบาทแล้วกันได้สามบาทต่อหุ้นก็ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันแต่แต่ก็เหนื่อยนะคนเล่นเยอะแต่ถ้าขณะนี้เนี่ย
ครับ
ทั้งสองท่านพอรู้ใช่ไหมว่าตอนนี้มีงาน Thailand Focus อยู่
โฟกัสครับ
อ่าครับ
อย่างเนี้ย โอ้โหกองทุนมาเป็นพึบ
อืม
อืม
ๆแล้วเวลากองทุนมาเนี่ยหุ้นที่กองทุนดูอยู่เนี่ยไม่ได้ดู Triple I แต่อย่าดูกองทุนใหญ่ๆจะไปดู จี พี เอส ซี จะไปดูกราฟจะไปดูฮานาไปดูเดลต้าไปดูบริษัทใหญ่ๆฮะ
ครับ
ห้องใหญ่ๆที่เขาเดินเดินกันเนี่ยเป็น เป็นทีมสำรวจไปค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็โอเคนะฮะผมว่าอันนี้ถ้ามองดัชนี ขอความกรุณาช่วยขึ้นกราฟให้ทีฮะเมื่อกี้เนี่ยฮะขึ้นกราฟก็เอา SET ขึ้นให้ทีฮะแล้วขอเป็น SET ในระดับ week เนี่ยท่านจะเห็นภาพอันหนึงใน SET ระดับ week นะขอ week สักหน่อยนะฮะ ท่านจะเห็น SET ระดับ week เนี่ยที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อย เนี่ย ผมว่าภายในสิ้นเดือนนี้ หนึ่งพันหกร้อย ละเพราะนายกมาละ แล้วจะได้คู่ครม.ด้วย แต่ถ้าจะเห็นอีกชุดหนึ่งที่จะขึ้นไปตรงนึงข้างบนเนี่ยนะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ กับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ย ผมว่าปีเนี้ย นะช่วงปลายปีเนี่ย สูดหายใจลึกๆฮะ
ค่ะ
ไอ้ตรง หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยไอ้ที่มันมีเก่าๆหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมาด้วยกับการที่มี เราขออยู่แล้วเราจะกลับไป
อืม
แต่ตอนเนี้ยได้ทีมของพรรคการเมืองเป็น
ครับ
เป็นรัฐบาลแห่งชาติ เพราะมีพรรคการเมืองอยู่สิบสี่พรรคมีฝ่ายค้านที่แข็งแรงที่ก้าวไกลด้วย
ครับ
โอ้โหเพราะ
ค่ะ
อืม
นั้นทำงานกันหนักมากก้าวไกลก็ต้องตรวจสอบคณะรัฐมนตรีก็ต้องตรวจสอบนโยบายต่างๆนี่จะเข้ามาเยอะมาก
อืม
ยังไม่ต้องพูดถึงดิจิตอลฮะดิจิตอลเดี๋ยวจะมาปีหน้าแต่ต่อจากนี้ไปเนี่ยสิ่งที่ภาครัฐจะต้องทำคือกลยุทธ์ของตัว
ครับ
consumer ฮะ consumption ในตัวการบริโภคเพราะนั้นกลุ่มอุตสาหกรรมที่จะเข้ามากระทบอย่างรวดเร็วนะตอนนี้ที่ภาครัฐก็จะทำเนี่ยโปรโมททุกอย่างเข้าสู่กลุ่มการค้าในแง่ของกลุ่มพาณิชย์ฮะ
อืม
เพราะนั้นไม่ว่าจะเป็นแมคโคร ซี พี โอ หุ้นในกลุ่มพาณิชย์เนี่ยคอมเซเว่นหุ้นในกลุ่มพวกนี้จะกลับเข้ามาเยอะมาก อีกกลุ่มหนึ่งที่จะเข้ารองรับก็คือจากกลุ่มนี้จะเข้าไปอยู่ในกลุ่มของหมวด หมวดในกลุ่มของอาหารในหมวดค่าใช้จ่ายต่างๆจะเข้ามาเยอะมากแต่กลุ่มของ construction การรับเหมาก่อสร้างบ้านพร้อมที่ดินยังไม่ใช่ชุดนี้ฮะ ต้องรอให้พวกนี้ชุดแรกของตัว C ที่การบริโภคการกินการใช้เนี่ย จะมาแบบเต็มเต็มรูปแบบ
อืม
จะได้รับแบ็คโคเอยคามาดเอยนะฮะตัว
ครับ
ซี พี โอ เอยตัวเบอร์รี่ยุกเกอร์เอยนะฮะจะได้รับผลพวงค่อนข้างมากเพราะนั้นลองตามกลุ่มนี้ดูฮะนะ
อืม
ส่วนกลุ่มพลังงานเนี่ยเป็นกลุ่มที่ จะค่อยๆแอบขึ้น เพราะว่ามัน
อืมครับ
ปลายปีจะต้องใช้พลังงานเพิ่มมากขึ้นเพราะนั้นกลุ่มพวกนี้รองรับได้นะครับก็ลองสัมผัสดูฮะลองสัมผัสดูและเลือกตามกลุ่มต่างๆผมว่า นักลงทุนในช่วงนี้โชคดีอย่างฮะมี Thailand Focus มีรัฐบาลในต่างประเทศทั้งหมดเนี่ยถ้าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็ขึ้นอีกครั้งเดียวแล้วก็จบละ
อืม
แล้วก็จะเข้าสู่หมวดของการท่องเที่ยวทั้งหมดเพราะนั้นอย่าลืมกลุ่มหนึ่งก็คือ ผมว่าเดี๋ยวเขาจะคิดเรื่อง ทันไหมเนี่ย เที่ยวด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะจะทันไหม
อ๋อครับ
อ๋อ
อ่ามีมีชุดหนึ่งที่ทำงานกับลุงตู่ที่ท่านทำเกี่ยวกับ
อ่า
อะไรนะไอ้คนละครึ่ง
อืม
มาร่วมกับทีมนี้มาทำงานจะมี support อะไรเข้ามาอีกหรือเปล่า
อืม
เพราะต้องใช้ตัว C เดินฮะถ้าตัว C เดินเนี่ยเป็นการใช้จ่ายภายในประเทศมันจะทำให้
ครับ
ตัวระบบเศรษฐกิจ C บวก I บวก G บวก X ลบ M บวกลบ F เนี่ย X ลบ M เนี่ยดุลการค้าเนี่ยยังมีปัญหาอยู่แต่ตัว C คือตัวสำคัญที่ต้องไป I จะตามต่อเนื่องเมื่อ C ไปแล้ว I จะตามมา ตัว G เนี่ยภาครัฐคงใช้ เงินดิจิตอลเข้ามาหมุนเพื่อที่จะให้มันรันกลับขึ้นไป เพราะนั้นตัว C ตัว I ตัว G เนี่ยจะทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาระบบเศรษฐกิจภายใน การนำพาเพื่อให้การอยู่ของประชาชนดีขึ้น
ครับ
นะครับเพราะนั้นหมวดพวกนี้ถามว่าจะตกไปถึงหมวดพวกนี้จะตกไปถึงตัวแบงค์ไหมแบงค์จะดีขึ้นฮะ
อืม
อืม
เพราะนั้นถ้าแบงค์ดีขึ้นเนี่ยผมขออนุญาตนะครับทั้งสามท่านผมขอสวิตช์นิดนึงฮะแบงค์กรุงเทพเนี่ยราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเนี่ยจะขึ้นหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเนี่ย
ครับ
คงขึ้นได้
โอ้ไปถึงเหรอ่ะ
อ่าถ้าไปเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังผมให้จบก่อนนะฮะอ่าไปหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยโอเคคงไปได้อะ
ครับผม อ่า อ่า
แต่ไปได้น้อยละไทย
ครับ
อ่า
พาณิชย์ล่ะ จากระดับราคาตรงนี้นะฮะที่ไปที่ระดับราคาหนึ่งร้อยสิบสองบาทไปราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทคงไปได้ แต่ตัวพวกนี้ไปได้น้อยละ ผมขออนุญาตให้ทุกท่านที่มีหุ้นสองตัวนี้ขายซื้อกสิกรนะ เพราะกสิกรหนึ่งร้อยสามสิบบาทเอง
อืม ครับ
กลับไปที่หนึ่งร้อยหกสิบกลับไปที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ยรูมมากกว่าการซื้อแบงก์กรุงเทพกับตัวของไทยพาณิชย์ครับ Split ซะเอ่อ change ซะเปลี่ยนหุ้นแบงก์โดยกรณีเดียวกันนะฮะจากแบงก์แบงก์กรุงเทพแบงก์ไทยพาณิชย์เนี่ยนะครับมาเป็นตัว กสิกรไทย
ครับ
เราจะเห็นว่าปริมาณการซื้อขายกสิกรไทยเข้ามาเยอะนะฮะผมว่าเด่นมากนะกสิกรไทยเนี่ยแล้วเขาเรียกว่า switching ฮะ
อืม
switching bank นะฮะ switching bank ผมว่าผลตอบแทนที่ได้จากกสิกรจะดีกว่าได้มากกว่าที่จะได้จากตัวไทยพาณิชย์และตัวแบงก์กรุงเทพ ผมไม่รู้ว่าจะไปถึงหรือเปล่าไม่รู้ว่าแต่คาดการณ์ว่ามันไปได้ถ้ามันไปได้อย่างนั้นจริงกสิกรก็จะกลับขึ้นไปข้างบนเร็วขึ้น
อื
อืม
เนื่องจาก
ม
ขณะนี้ภาครัฐ ได้มีตัวตนที่ชัดเจนแล้ว
ครับ
รัฐบาลแห่งชาติในสิบสี่ พรรคการเมือง
อืม
คนที่ดูแลการจะให้มีประสิทธิภาพการบริหารงานก็คือก้าวไกลซึ่งเป็นทีมงานที่แข็งแกร่งมากที่จะดูรัฐบาลแห่งชาตินี้ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นผมถือว่าทั้งสองฝ่ายนะทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลนี่จะทำงานกันเข้มแข็งมากขึ้นเพื่ออีกสี่ปีเลือกตั้งข้างหน้าฮะ
อืม อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งนี้เป็นโมเดลที่จะทำให้นักลงทุนกองทุนต่างๆให้ความสนใจกับการลงทุนในประเทศไทยฮะ ผมว่าเป็นโมเดลที่ค่อนข้างดีมากนะครับและเป็นสิ่งที่ประสบความสำเร็จแต่อย่าลืมดู
ครับ
consumption ไว้ครับ
อืม
นะครับโอเคครับ
ครับ
ครับผมได้ครับขอบคุณมากครับพี่สุชัยครับ
นะลองดูครับโอ
ครับ
ครับ
เคครับขอบคุณครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ